ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น
สวัสดีครั
มาแล้ว
บสวัสดีครับคุณนพนัทครับ
สวัสดีครับเปรมครับผม
ครับผม
โอเคพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยเพราะว่าตอนโปรโมทอะด้วยความที่ PR เนาะส่งรูปมาแล้วน้องเปรมอยู่ทางซ้ายน้องบุญมาอยู่ทางขวามันก็เลยทำให้พี่อะต้องเขียนโปรโมทว่าเปรมบุญ
เป็นบุญ
ตามตำแหน่งในรูป แล้วแฟนคลับคอมเมนต์มาก
เราไม่มีปัญหาครับ
เรามีปัญหาครับเรามีปัญหา
<laughs>
เรามีปัญหา
แฟนคลับคอมเมนต์เยอะมากว่าทำไมแอดทำแบบนี้อันนี้คือพี่ต้องอธิบายแต่ต้องถามเปรมบวกบุญก่อนว่าแล้วเราสองคนอยู่เรือไหน
ก็ บุญเปรมอยู่แล้วฮะใช่ไหม
ยิ่งใกล้เท่าไร
นึกก็หันหน้าหนี
เออ
บุญเปรมครับ
อ่า
นี่เรื่องใหม่เนาะอ่ะให้เราบอกเลยละกันว่าชื่อเรื่องอะไร
ครับผมก็ซีรีส์ที่กำลังจะ
ครับผม
on คืนนี้เนาะชื่อเรื่องว่า
Once Upon a Time ครับผมการละครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
EP 4ครับ
ใช่ครับผมเป็นโปรเจกต์ของ Seven Project นั่นเอง
ปกติชีวิตเปรมอ่ะเป็นลูกคนกลางใช่ไหมแต่พอเรื่องเนี้ยต้องมาเป็นแบบพี่ชายคนโตที่ต้องดูแลน้องๆพี่เปรมจะมีแบบการเตรียมตัวยังไงบ้างไหม
ใช่ หมายถึงว่าการที่เตรียมตัวเป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวใช่ไหม
ใช่หรือว่ามันแตกต่างกับชีวิตของน้องเปรมบ้างไหม
มันเตรียมตัวก็คงเป็นเรื่องของการที่ทำ character ให้ดูเป็นพี่ชายมากขึ้นครับ ด้วยความที่ได้แดงอะไรเงี้ยเราเล่นเป็นเด็ก
อืมอืมใช่
น้องอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้ ยังไม่เคยเล่นกับพี่ชายด้วยแล้วก็
อ่า
น้องนิกกี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าแบบก็ดูโตกว่าแต่คราวนี้เอิญเนี่ยผมก็ต้องเล่นให้พยายามให้แบบเอ้ย
โตกว่า
ดูโตกว่าดูมีความน่าเชื่อถือดูมีความ แล้วก็ต้องแบบเตรียม character เตรียมความนิ่งเข้ามาความน่าเชื่อ
อ่าคือต้องเป็นพี่ที่แบบน้องเกรงใจแล้วน้องกลัวแต่ว่าพูดอะไรแล้วน้องจะฟัง
ได้แบบน้องจะมาคุยด้วยอะไรเงี้ยเป็นน้องเป็นพี่ชายที่มีความอบอุ่น
อ่า อุ่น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 
ในชีวิตจริงพี่เปรมดูแลน้องบ้างไหม
ชีวิตจริงอ่ะ ผมมีน้องสาวใช่ไหมก็ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างครับผม ไอ้ส่วนใหญ่คือผมก็ไม่ค่อยได้แบบอยู่กับน้องสาวเท่าไหร่อยู่ส่วนใหญ่อยู่แต่กับพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาเคยเล่านะว่าแบบตอนนั้นเหมือนปั้นใช่ไหมไปนอนห้องแล้วปั้นเสียงดังไปข้างนอกไงก็บอกว่าแบบลิงนอนอยู่ข้างในชื่ออะไรนะ
อะไรลิลลี่
เออเออชื่อลิลลี่นอนอยู่ข้างในเบาๆหน่อยปั้นอะไรเงี้ยเหมือนดู พี่ชายตัวเองให้น้องแบบนอนหลับ เ
เออ
เฮ้ยได้เรื่องอยู่
ออ
จริงๆคือตีกันทุกวันกับน้อง
ได้เรื่องอยู่
ถ้าเห็นน้องเปรมนะคือเปรมใส่วิก เปรมผมยาวนั่นคือลิลลี่ใช่ครับ
จริงเหรอ ก็คือถ้าเราอยากเห็นเปรมเวอร์ชั่นผู้หญิงให้ไปดูลิลลี่
ถูกต้องคือเหมือนเลย
ก็ดูน้องสาว
โอ้ยอยากเห็นแล้วว่าเดี๋ยวต้องไปดูแล้วต้องไป search แล้ว
แต่ว่าไม่มีว่าน้องแบบน่าจะ
โอ
ไม่ค่อยเปิด
ไม่มีรู ในไอจีเลย
ใช่
เอาจริงเหรอ
จริง
แสดงว่าอยากเห็นก็วาดผมให้เปรมเอาก็จะดูเป็นน้องลิลลี่ใช่ไหม
ใช่ใส่วิกเอาฮะก็จะเป็นน้องเลย
ใส่วิกก็คือนั่นแหละลิลลี่
<laughs> โอเคส่วนบุญเนี่ยรับบทเป็นเมฆเป็นแฟนของบอลลูน
ครับ
รับอย่างหนึ่งว่าบุญใส่แว่นแล้วหล่อมาก
หรอ
จริงเฟรมว่าไงเฟรมว่าหล่อ
บุญไม่คุ้น กับตัวเอง ไม่คุ้นกับตัวเองในการใส่แว่นนะเพราะเราอย่างที่เห็นนะบุญแบบ ไม่ใช่ทรงแบบคงแก่เรียนนะ บุญแบบคงแก่การโดดเรียน
คงแก่เลย
ไม่ใช่เด็กเนิร์ดใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ลูกเด็กเนิร์ด
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ค่อยชินตอนแต่งตัวออกมาแล้วแบบต้องใส่เสื้อทับข้างใน แขนเสื้อต้องยาวต้องแบบ ใส่แว่นแล้วลุคต้องเนิร์ดแบบผมปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชินเท่าไหร่อะมันแบบมันแตกต่างเราเกินไปแต่ถ้าพูดถึงเรื่องนิสัยก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่มันจะแตกต่างตรงที่ไม่ได้เรียนเก่งเหมือนเขา
อุ๊ย
นั่นแหละ
บุญคิดว่าเปรมใส่แว่นกับถอดแว่นแบบไหนหล่อกว่ากัน เอ้ยเปรมคิดว่าบุญใส่แว่นกับถอดแว่นอันไหนหล่อกว่ากัน
จริงๆชอบ
นี่
เราไม่ชินกับเขาเลย
โอเคโอเค
ปกติคือสอง
ดูกันหลายๆเรื่องอะครับผมอย่างถ้าเกิดครอบครัวอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องไปคุยกับครอบครัวเขาว่าทำไมถึงไม่เปิดได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆทำให้เขายอมรับอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม มันก็ต้องแบบว่าดูแบบว่าเหตุผลแล้วก็คุยกันเนาะแบบนี้แต่ว่าในเรื่องจะแบบ
ถามว่าผมเยอะยังไม่ได้หลุด spoil ไปเรื่อยๆถามไปเรื่อย
จริง จริงนะ
ข้างหลังคือโดนหยิกหลังอยู่นะที่คุยกันอยู่ตอน
จริงโดนบิดเอวอยู่
หลัง
<laughs>
แอนหลังแอนอย่าเยก หลังแอนหลังแอนอย่าเยก
โอ้ยโดนจริง
อยากจะแพนไปให้ดูว่ามันไม่มีใครอ่ะ
แสดงเหรอเมื่อกี้
เอาเราเป็นนักแสดงไง
อะไร ปลอม
อีกอย่างอีกซีนที่เห็นใน teaser ก็คือน้องเปรมร้องไห้ พี่ปวดใจมากมันยากไหมกับซีนดราม่าแบบนี้น้องเปรม
ก็ยากครับผมสำหรับเรา ไม่เห็นก็ยากแล้วก็เป็นการร้องไห้ครั้งแรกของเราด้วยเราโตมาจากบทบาทของพีมแล้วก็บทบาทนั้นที่แบบน่ารักน่ารักแบบ
อ่า น่ารักน่ารัก
เยอะ
ใช่ใช่
ความน่ารักยาก เยอะ
เยอะด้วย
เป็นซิทคอมฮะแล้วก็เป็นความตลก
คือเราติดหลังมาอีกแล้วตอนนี้เรารู้จักกันมากี่ปี
2 ปีแล้วครับ
ปีถ้าตั้งแต่ตอนแรกมกราเมษาป่ะที่เราเปิดใช่เมษา
2 ปีกว่า
เมษาพฤษภาประมาณนั้นก็ประมาณ2 ปีกว่าๆ
เรื่องความสนิทเราคงไม่ต้องพูดถึง มันน่าจะสนิทกันอยู่แล้วเนาะ
คือเราอ่ะ คือเราอ่ะ
เอาค้อนทุบกันใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
จำได้ไหม เออเนี่ย ใช่ก็โป๊ะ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 ไม่ได้แรงเลยค้อนมันเบา
เออพอไหม
ผ่าน
ได้ครับ
เอ้าเขามีเพื่อนคู่กันด้วยเว้ย
กติกา กติกาก็คือพี่จะถามคำถามของแต่ละคนนะคะแล้วนับหนึ่งสองสามให้ตอบพร้อมกัน
ครับ
เออข้อไหนใครตอบผิดก็แสดงว่าไม่รู้ใจ
อ่ะ
โอเคเอาละนะเดี๋ยวเริ่มที่บุญก่อน
ครับ
ในซีรีส์ Seven Project เนี่ยถ้าไม่ใช่บทของตัวเองบุญอยากลองเล่นบทไหนในเรื่องไหนมากที่สุดเรื่องอื่นก็ได้
อืม
ให้ตอบพร้อมกันนะคะ
ให้ตอบพร้อมกันนะเปรมต้องตอบด้วย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอาสิ
โอ้โห
พี่ลองมาเป็นผู้กำกับข้างๆข้างผมไม่ได้
เออลองเดาใจดูว่าจะตรงกันไหม
มา
Tiếp tục Miss Ánh mắt ta chạm nhau, chỉ muốn ngắm anh lâu thật lâu.
เอาแล้วเอาแล้วเรือ
เอาจริงๆนะบุญยังคิดไม่ออกเลย
แต่เปรมเขารู้แล้วนะ
เออเปรมเหมือนจะได้คำตอบแล้วนะ
อ๋อ โอเคอ่ะลองตอบก็ได้
อ่ะลองดูนะตอบพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
บอลลูนครับผม
บอลลูน
เนอะ
เฮ้ย
<laughs> ว่าเปรม
อ๋อแล้วว่าเปรม
ใช่
ถูกไหมเมื่อกี้
ทำไม
ถ
ถู
ู
ก
กตั้งตอนแรกอาจจะพูดว่าเปรมแต่เปรมดันพูดว่าบอลลูน
บอลลูนเหรอ เออทำไมถึงอยากเล่นเป็นบอลลูนล่ะ
เรา ยังไงอ่ะ เราอยากเราอ่ะเป็นน้องเราอยากลองเล่นเป็นพี่ที่แบบอบอุ่นบ้างแบบได้ดูแลน้องๆได้เป็นที่ปรึกษากับเขาบ้างเพราะในชีวิตจริงไม่สามารถให้ใครมาปรึกษาได้เลย
อืม
ใช่
อยากลองร้องไห้บ้างแบบนี้
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ้ย
นิสัยอะไรในตัวของบอลลูนเนี่ยถ้าเป็นเปรมอะเปรมจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาด
อยากจะมีตังใช้เป็นลูกสะใภ้แม่เราดิ
ความ
นิสัยจริงๆแล้วได้ที่มันทำให้รู้สึก
แล้วมันจะมีอยู่ไหมไอ้คนที่ลิดกว่าเฮียอีกหนูคนธรรมดาไม่ใช่โซฟี
แย่
อ่ะ
จะมีปีกเฮียมันคนดีและไม่เคยมีหรอกตีรี
ตอบพร้อม
ได้ยัง
โอเคครับ
กันนะคะ
สร้อยเพชรหรือว่า
มา
นับแล้วนะ
นาฬิกาทองจะกิน KFC หรือกินไก่ในบอน
หนึ่งสองสาม
ไม่
ชอน
คิดถึงแต่
พูดฮะ
จะคอยกล่อมหนู
ตัวเอง
เออเหรอ
ในยามตื่นหรือยามนอนจะฟังนิลาดกาบ
อะไรนะ
บทรามก่อนค่าเทอมหนูไม่มีก็บอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดให้หนูล้าหลังก็บอก
เฟรมตอบว่าอะไรนะ
คิดถึงแต่ตัวเอง
เฮียเดี๋ยวเฮียจัดได้กระเป๋าหรือกุชชี่
คิดถึงแต่ตัว
อืม
ก็บอกเฮียถ้าหนูอยากได้ไม่
เอง
เอาแบบคำถาม
ต้องเกรงใจเฮียหนูอยากได้เฮียก็อยากให้
ยิงพอแล
มีเลี้ยงที่ไหนเดี๋ยวเฮีย้ไปรับได้เปล่านั่งมอไซค์กลับฝุ่นมันเยอะได้เปล่า
วไม่ถามแล้ว เออ
ไม่ได้
ก็แค่แมสเองท่านผู้นำได้กล่าวว่าท่านผู้นำเขาโง่เกินหนูพากันรับได้เปล่าเฮียรับไม่ได้
รู้แล้วเนี่ย
ก็ก็
แสดงว่าเฟรมแบบรู้สึกว่าแบบตัวละครบอลลูนก็คือคิดถึงตัวเองเยอะเกินไป
แล้วก็ไม่ค่อยพูด เพราะว่าบุญบอก
คือตัวละครบอลลูนเป็น เขาเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึก เยอะ ว่าแบบเอ้ย
ไม่เชื่อก็เข้ามาลองดูพี่อาจมี
เอาแล้วเอาแล้ว
คิดดีๆก่อนพูดนะเรียงดีๆนะ
และพี่ไม่โหดร้ายพี่ยิ้มง่ายกว่ากวนอูไม่เก่งเรื่องบทละครแต่เก่งกลอนอยากให้ลองดู
ไม่พูดครับผมไม่ชอบพูดเพราะว่าไม่อยาก
พี่ไม่มีหุ่น
ไม่
พูด
หมีให้เขาในหน้าหนาวแต่มีแฟบสูตรพิเศษใช้ซักแล้วผ้าขาวอาจมีเรื่องเช้าโฉดแต่ไม่ใช่
บอกครับไม่ตรงก็คือไม่ตรงไม่พูดแล้ว
ข้ามค่ะ
เรื่องสาวแค่เรื่องกินปากที่เหม็นมากในตอนนี้พี่หาว
ถ้าสมมติแบบ พี่น้องของเราอ่ะไม่ชอบคนที่เรากำลังจะคุยด้วยอ่ะ
พี่ก็ได้แต่หวังว่าหนูก็คงจะรับได้ถึงแม้พี่จะรู้ว่าหนูไม่เคยรับรักง่ายมีแบงค์พันในกระเป๋าหนูอยากลองนับไหม
คนที่เรากำลังคุยกำลังศึกษาอยู่แต่ที่บ้านเราไม่ชอบเลย เปรมจะคุยต่อหรือว่าเทพอแค่นี้
พร้อมแล้วค่อยบอกพี่เดี๋ยวพี่จะซ้อมเรียกที่รัก
อันนี้ก็มีแค่สองช้อยเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ได้ยัง
ยัง
ครับ
หนึ่งสอง
สองสามคุยต่อครับ
นี
เอ้ย
่
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าความรักระหว่างครอบครัวกับความรัก ไม่ได้
ความรักมันห้ามไม่ได้เข้าใจปะ
ใช่
เออ
อุ้ย
คือผมจะรักคนที่คนรอบข้างรัก ไปเสมอ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ใช่
ผมก็ต้องรักคนที่ผมรัก
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าให้คนที่ผมรักอะเขามาทำร้าย
ถ้าหนูไม่รักพี่
ไม่ดีกับคนที่
แบบ
ก็จะไม่ยอมแพ้ทั้งที่นิ้วทั้งที่
เรารักด้วยอะไรอย่างนี้ใช
ใช่
คอมันก็มีแต่ทองแท้
่ถ้ามันไม่มีเหตุผลน่ะ
บอกว่าพี่ไม่เด็ดอะหนูก็ลองและอยากจะรู้เด็ดไม่เด็ดหนูอยากเข้ามาลองไหม
มันก็ ยังไงอะถ้ามันมีเหตุผลของมันนะมันก็อาจจะพอได้อยู่แต่ถ้ามันไม่มีเหตุผลจากการที่แบบเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
เงินที่พี่มีอยากให้หนูมาช่วยใช้ถ้าข้าวหนูไม่กินหนู
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อยากลองกินกล้วยไหม
คนไม่ชอบเนี้ยมันผมว่ามัน
นี่มีเท่าไหร่เข้ามาให้พี่
ไม่ได้
ไม่ได้
ช่วยใช้เข้ามาช่วยใช้เงินพี่หนูพอจะช่วยพี่ได้ไหม
อื ม แล้วในเรื่องน้องเราชอบเมฆไหม
ไม่ต้องบอกว่ารักแค่บอกเลขบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนเลยไม่ต้องทำเป็นลีลา
อุ้ย
ชอบไหมนะผมไม่ชอบอีกนะ
เลขบัญชีเลขมันวิ่งอย่างอีถ้าเขาแบบว่าเงินเยอะกว่าผู้ชายที่หนูเคยมีมา
เออ ถ้าสมมติบุญเนี่ยแอบชอบเพื่อนที่เราสนิทมากๆบุญจะเลือกสารภาพรักไหมหรือว่าจะเก็บไว้ในใจ เออจะบอกหรือไม่บอกถ้าเราชอบเพื่อนสนิท
อืม
มา
โอเคครับ
เอาอะไรนะ
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไม่บอก
อ้าว
เฮ้ย
ยังไง
อ๋อเขาถามถึงบุญ
เอาใหม่สามสองหนึ่ง
บุญนึกว่าถามเปรมเหรอ
ไม่บอก <laughs> ใช่เรากลัวเสียเข้าไปด้วย
ไม่บอก
อืม
ใช่ครับคือแต่จริงๆอ่ะ
กลัวเสียเพื่อน
เราก็ต้องดูป่ะว่าเขามีความรู้สึกดีกับเราไหมถ้ามันมีอ่ะมันก็จะสามารถสานต่อได้แต่ถ้ามันไม่มีโอกาสจริงๆอ่ะเราก็ไม่ดีกว่าไหม
อ่า อืมหมดว่าเปรมอะมีเพื่อนสนิทใช่ไหมที่แบบสนิทมากๆเพิ่งมารู้ว่าเพื่อนเรากับเราอะชอบคนคนเดียวกัน
อุ้ย
เปรมจะลุยจีบคนนั้นหรือว่าจะถอยให้เพื่อนดีกว่า
ครับ
อะเอาละนะหนึ่งสองสาม
ถอย ตอนนี้พอโตแล้วอะเรารู้สึกว่า
มันเริ่มจริงจัง
เรา ไม่ คือระหว่างเพื่อนกับแฟนเลือกไม่ได้
อ่า
เลือกไม่ได้จริงๆถ้าคือตัวผมเนี่ยผมเป็นคนเพื่อนน้อย
ผมไปอยู่แค่เนี้ยแหละ
คือผม
มันเล่นรอบสองแล้วไงเราต้อง advance แล้วไงเป็น
ใช่
เราตอบไม่ได้หรอ
advance
ไม่รอบสองก็จริงแต่รอบแรกก็มีความรู้สึกเลยอะ
จริง ถูกแล้ว ลูกแซว
งองแง มาเรามาตอบคำถามแฟนคลับกันดีกว่าวันนี้มีคนมาดูเยอะแล้วก็ใครมีคำถามอะไรฝากคำถามมาได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวพี่อ่านคำถามที่แบบเขาฝากกันมาแล้วก่อนว่ามีคำถามสิ่งไหนที่พี่สองคนไม่อยากให้อีกฝ่ายเปลี่ยนไปมากที่สุดคะ
เออสิ่งไหนหรอ หมายถึงบุญบอกเปรมใช่ไหม
ที่บุญคิดว่าไม่อยากให้เปรมเปลี่ยน
อ๋อทั้งคู่ ไม่อยากให้เปรมเปลี่ยนหรอ ก็ทุกอย่างที่เป็นเขาอ่ะบุญว่าอย่างนี้มันลงตัว
นี่ไม่อยากให้เขาง่วงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะถ้าเกิดอะลองปรับ character นะ ถ้าเขาเป็นเหมือนบุญ มันก็จะไม่ใช่เปรมอ่ะ
อ๋อ
เออเขาก็ต้องเป็นคนอึนๆง่วงอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้แบบว่าอยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ดีกว่า
แบบ
ใช่ฮะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเปลี่ยน
นี่เปรมล่ะมีอะไรบ้างไหมในตัวบุญที่แบบไม่อยากให้เปลี่ยนไปเลย
ตัวตนของเขาครับผม มันก็คำตอบใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละ ตัวตนของเขาแบบความเป็นเขา อะไรที่เป็นพี่บุญที่อยู่ทุกวันนี้ไม่อยากให้เปลี่ยนไป
ก็มีอย่างหนึ่งที่แฟนคลับอยากให้เปลี่ยนคืออะไรรู้ไหม
ก็คือ
เปรมบุญ
กระดุมเสื้อเปรม
อ๋อพี่มันไม่เปิดเลยนะเอาพูดจริงๆนะ พี่บุญจริง
ดูหน่อย
ให้เลย
อ่าโอเค
มันเกินอึดอัด
<laughs> โอเคติดให้แล้วนะเปรมติดให้แล้ว
นี่มีแฟนคลับถามว่าคืนนี้ต้องเตรียมไฟแช็กหรือทิชชู่คะ
มีไหม
ว่า
มีแน่นอน
รอรอเปรมแต่งเพลงก่อนเขาบอกจะแต่งเพลงนี่
จริงเหรอเปม
แต่
ได้ตอนนี้ได้ไปกี่ท่อนแล้ว
ไม่ได้สักท่อน มันอยู่ในหัว
โอ้
ใจเย็นนะ
เก้าอี้ไม่ดีเก้าอี้ไม่ดีจริงๆเก้าอี้ไม่ดีเก้าอี้ไม่ดีเลย
ถามว่าถ้ามีคนติดต่อให้เล่นซีรีส์เรื่องใหม่แต่ว่าเป็นเปรมบุญพี่บุญจะยอมไหมคะ
จนเธอเลยไม่เคยตอบผมชอบใครผมบอกตรง
เอาแล้ว
ยอม
แล้วคุณอยากได้อะไรรถเก๋งหรือมอเตอร์ไซค์
เออ พี่เปรมยอมไหม
มีให้ใช้แล้วไอโฟนจะเอาด้วยไหมถ้าถามว่ารักเท่าไหร่ให้ตอบก็คงไม่ไหวรักเธอมากแค่ไหน
นี
เราต้องได้
นับ
่
ได้ไหมล่ะ
อย่า
โอเค ถ้าพี่บุญหายไปพี่เปรมจะทำยังไงคะแล้วถ้าพี่เบมหายไปพี่บุญจะทำยังไงคะ ไปหา3 วันไม่ยอมตอบสักทีอะไรอย่างเงี้ยหายไปเลยอะไรเงี้ยทำยังไงดีเออ
เอาจริงๆบุญก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ <laughs> คือบุญแค่แบบว่าเป็นหลายปีแล้วบุญเป็นคนที่ไม่ต้องเล่นไลน์อะไรเท่าไหร่แล้วเล่นก็ต่อเมื่อมีงานเข้ามาแบบผู้จัดการทักเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างดาวคุณแม่อย่างเงี้ยก็คือแบบต้องฉุกเฉินจริงๆอ่ะใช่ถึงบุญจะอ่านไลน์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบต้องโทรเข้าเท่านั้น
ถ้าสมมติแบบ
แบบไม่
โทรหาบุญไม่ได้3 วันอย่างเงี้ยเปรมทำไงดี
ต้องรออาทิตย์
โทรไปเรื่อย
หรอ
วันที่สี่ติดต่อไม่ได้ก็รอวันที่ห้าหกเจ็ดแปดเข้าไป
เตือนว่าแจ้งตำรวจ
จริงแจ้งตำรวจเถอะ
หาย
หายแล้วนะตอนนั้นตายแล้ว
แล้วบุญล่ะถ้าเกิดสมมติติดต่อเปรมไม่ได้3 วันทำยังไงดี
เข้าเกมครับ เข้า
อยู่ในตอนนี้แน่นอน
ไม่เล่นน้อยลงแล้ว
แน่นอน
เข้าเกมแล้วจะเจอเขา
เป็นคนตามตัวง่ายมาก
ใช่ครับผมหรือไม่ก็บุกคอนโดเขานั่นแหละก็มีอยู่ที่เดียวอ่ะที่เขาจะมาซ่อน
จังหวัดเป็นเด็กต่างจังหวัด
อีกคอนโดนึงก็คือคอนโดมิก มีแค่นั้น
หนีไม่ได้แล้วนะเปรมเขารู้ที่ซ่อนของคุณหมดเลยนะ
อีกที่ก็คือบ้านที่อุบลละ
รถที่พี่เปรมขอได้เมื่อไหร่คะเฮียนี่คือเขาถึงขั้นขอรถขอบ้านกันแล้วเหรอคู่นี้
เออ ทำงานมายัง
มีคน มีคนคิดจริงๆเลยอ่ะ
เป็น หนี้อยู่เลยครับ ขอมีทุกอย่างพร้อมก่อนเนาะ
ได้ได้ เปรมบอกเปรมใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเอารถจากบุญนะให้บุญใช้หนี้ให้หมดก่อน มีของเด็ดอะไรบ้างในอุบลที่จะแนะนำ
เปรมรุษชวลิตวงศ์
ว่าแล้วว่าแล้ว
ช่วงโควิดที่ว่างๆพี่บุญกับพี่เปรมทำอะไรกันคะ
นอนดูหนังเล่นเกมประมาณนี้ไหมแล้วก็
ผมจัดห้อง
ของเปรมจัดห้องของเปรม
ยังไม่เสร็จเลยทุกวันเนี่ย
ถามด้วยนะบอกว่าให้บุญเลือกระหว่างพี่เปรม5 ขวบกับพี่เปรม5 คน
ผมรู้เลย
เอ้าถ้า5 ขวบจะงองแงงวันนี้ก็ได้ ไม่เอาอะ5 ขวบ
ไม่เอาเหรอแสดงว่าเอาห้าคนเหรอ
5 คนดีกว่าฮะ
มีเปรมเต็มไปหมดเลยนะก็ตื่นมาแล้วเจอเปรมนั่งอยู่ห้าคนแบบนี้ไหวเหรอ
ยังไงนารูโตะปะ
เจอแบบแยกเงาพันล่าง
อยู่ในเงาพันล่าง
คือขนาดเขาโตขนาดนี้ยังอึนขนาดนี้ถ้าเกิดตอนเด็กอะน่าจะอึนกว่านี้แล้วพูดไม่รู้เรื่องอะ
ตอนเด็กเขาอาจจะสดใสก็ได้นะเปรมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลยไหม
ก็ไม่
อยากเห็นวิดีโอตอนเด็กกับเป็นยังไงอะ
เปรมล่ะสมมติถ้าเป็นบุตร5 ขวบกับบุตรห้าคนเปรมว่าอันไหนดีกว่ากัน
การใช้งานก็ห้าคนดีแล้ว คือถ้าเราสามารถแบบ เอามาใช้งานได้ ก็เอาห้าคนเนี่ยก็จะให้ทุกคนแบบ เก็บห้องซักเสื้อผ้าล้างจาน ห้อง
อ่ะ
ขอบคุณที่นอนก็ได้
เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง
คนหนึ่งทำอะไรขับรถ
อ๋อโอเค
บาย